Hello สวัสดีค่ะทุกคน Welcome back to my channel นะคะ
Baby, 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 it's plain to see that I get starstruck in your company.
ใช้จนเหลือแค่นี้แล้วทุกคนดู
It's taken a year, but you don't understand how it makes me feel when I hold your hand.
วันนี้นะคะจะมา review sunscreen ที่ช่วงนี้ใช้แล้วก็ชอบนะคะเลยอยากจะมาบอกต่อทุกคนค่ะ ก็คือแบรนด์นี้เลยค่ะคนตัวนี้คือ Fayme Light and Lock Water Gel Sunscreen นะคะ Light ก็คือ Light Texture ทุกคนก็คือผิวสัมผัสเนี่ยมันจะแบบบางเบาซึมเร็ว เกลี่ยง่าย ไม่วอกไม่เหนียวเหนอะหนะนะ Lock ก็คือ Lock in Moisture กักเก็บแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวเราทุกคน ตัวนี้เป็น เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ บวกบวกบวกนะคะทุกคน หน้าตาน้องก็คือจะเป็นอย่างนี้เลย น่ารักสีน่ารักมาก ไม่อยากจะอวดว่าจริงๆ ใช้ไปแล้วเยอะมากๆนะคะ นี่ก็คือใช้จนแบบน้องแบบจะหมดหลอดแล้ว ตอนนี้ก็คือจะขึ้นอันใหม่แล้วค่ะทุกคน เลยอยากจะมาป้ายยาทุกคนนะคะ ว่าน้องเขาดียังไง ทุกคนอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตากับน้องเขาเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าจริงๆ ถ้าเกิดพูดถึงแบรนด์ Fayme นะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์ของคนไทยนะคะ ก็จะต้องคุ้นหน้าคุ้นตากับน้องคนนี้เลย เพราะว่าน้องเขาเป็นแป้งพัฟนะคะ ของแบรนด์ Fayme เหมือนกันที่มี review เยอะมาก ซึ่งจริงๆแล้วเราเป็นคนที่ไม่ชอบใช้พวกแป้งเลย เพราะว่าเราเป็นคนผิวแห้งมากๆนะ แต่ว่าแป้งตัวนี้นะคะเขามีสารที่ช่วยฟื้นฟู ให้ผิวมันชุ่มชื้นด้วยทุกคนงงไหม คือมันเป็นแป้งที่ทำให้ผิวชุ่มชื้น ทุกคนคือกลับมาที่ครีมกันแดดตัวนี้ก่อนนะคะทุกคนคือตัวเนี้ยที่อยากจะมาบอกต่อให้ทุกคนได้รับรู้ เพราะว่าเนี่ยเราอะได้ทดลองใช้น้องคนนี้จริงมานานพอสมควรเลยทุกคน และที่ชอบมากๆของน้องคนนี้นะคะ ก็คือเรื่อง texture ทุกคน คือชื่อของเขาเนี่ยก็จะบอกอยู่แล้วว่าเป็น water gel sunscreen นะคะ ก็คือเนื้อเขาจะเป็นประมาณนี้เลย
When the day is done and I'm feeling great, my baby calls me cowboy, I hesitate. So I saddle up and then
คือ texture เขาจะมีความเหมือนกับเป็นเจลนะทุกคน แต่พอทาลงมา มันก็จะมีความแบบเป็นน้ำแล้วก็ซึมไว เกลี่ยง่ายนะทุกคน นี่ทุกคนดูดิ คือมันเกลี่ยง่าย แล้วก็ซึมเร็ว ไม่วอก ไม่มีสี ไม่มีกลิ่นนะคะ
Way, high tailing it back to East L A.
ก็คือความที่มัน light and lock นะคะ ก็คือความที่มันบางเบา แต่ก็จะล็อกความชุ่มชื้นให้อยู่บนผิวเราทุกคน เดี๋ยวจะลองทาบนหน้าให้ดูทับเมคอัพเลยนะคะ เนี่ยทุกคนดูดิ คือมันทาทับเมคอัพได้เลยแล้วเมคอัพเราก็ยังอยู่อะทุกคน คนแล้วคือมันบางเบาแล้วก็แบบเก็บกักความชุ่มชื้นได้ดีมากๆอะ <laughs> Fayme sunscreen ตัวนี้นะคะ ก็ยังมีเทคโนโลยีเป็น Hybrid sunscreen ค่ะ ก็คือป้องกันได้ทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี แล้วก็พวกแสงสีฟ้าต่างๆ ที่มาจากจอคอม จอโทรศัพท์อะไรเงี้ย ตัวนี้ก็คือกันได้หมดเลย และตัวนี้นะคะยังมีเทคโนโลยี Encapsulated ยู วี filter นะคะทุกคน ก็คือสารกันแดดเนี่ยไม่ซึมลงใต้ผิวหนัง ก็คือจะไม่ระคายเคือง ไม่อุดตัน แล้วก็ไม่เกิดสิวค่ะ เขามีตัว Anti-Pollution ด้วยทุกคน Anti-Pollution ของเขาก็คือการที่เราไปเจอพวกฝุ่นควัน พี เอ็ม สองจุดห้า ต่างๆ ที่แบบเยอะมากๆในปัจจุบัน เขามีเทคโนโลยี Dust Protection ค่ะ มันคือการทำให้ผิวเราเนี่ยเป็นประจุลบ และจะทำให้ฝุ่นต่างๆ ที่เราพบเจอ มันจะไม่เกาะที่ผิวเราทุกคน ก็คือเทคโนโลยีต่างๆในเนี้ยคือเยอะมากๆนะทุกคน แบบคือชอบจริง คือไม่อยากจะพูดเยอะ เพราะว่าเนี่ยใช้จนเหลือแค่นี้แล้วทุกคนดู <laughs> แต่เราคิดว่าน้องก็คือใช้ได้ทุกสภาพผิวเลยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งใครที่ผิวแพ้ง่ายก็คือใช้ได้แน่นอน เราก็เป็นคนหนึ่งที่ผิวแพ้ง่ายเนาะ ตัวนี้ใช้แล้วไม่มีการระคายเคือง ไม่รู้สึกแสบ ไม่รู้สึกอะไรเลย รู้สึกว่ามันบางเบา แล้วก็แบบชุ่มชื้นอะ ส่วนใครที่ยังไม่มีครีมกันแดดที่ถูกใจนะคะ ก็อยากจะแนะนำน้อง Fayme ไว้ อยากให้ไปลองใช้ดูนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยก็คือเขาส่งมาให้เราลองใช้ แต่ว่าเราก็ลองใช้จริง แล้วก็ชอบจริงเลยอยากจะมาบอกต่อจริงๆนะคะ ก็ใครสนใจก็แวะไปดูได้นะคะ เดี๋ยวจะแปะช่องทางต่างๆไว้ที่ description box ข้างล่างนะคะ ก็วันนี้แวะมาบอกต่อสิ่งดีๆ แล้วก็ <laughs> ขอลากันไปก่อนนะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะทุกคน ก็ยังไงวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย